ทุกคนดูเอานะทุกคนดูเอานะครับ ว่าผมได้มาเท่าไหร่นะดูเอามานะครับผมโอ้โหหกพันสี่ร้อยสามสิบหกบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เซียนจะพามาเล่นเกมสล็อตค่าย PG กันให้ดูนะเดี๋ยวเว็บนี้มั่นใจได้นะครับผม โอเคไป อ่าเดี๋ยวเซียนก็จะ อ่าเดี๋ยวเซียนซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะ ตอนนี้เซียนก็เข้ามาอยู่หนึ่งหมื่นนะทุกคนเซียนเอาเข้ามาอยู่หนึ่งหมื่นนะครับโอเคเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะ ไปกันเลยครับผมซื้อไปสองพันนะ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้คืนมาเท่าไหร่นะ โอเค ไปครับผม สิบ free spin ครับผมไปกันเลยไปกันเลยยังไงครับผมเฮ้ยรอบแรก รอบแรก free spin เข้าอีกหรือเปล่า อะไรครับเนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่า ไม่เข้านะ ไม่เข้านะ ไม่เป็นไรครับผม ไปกันต่อครับ อืไม่ออกครับผมยังไงครับ มีอยู่ครับผมเก้าสิบหกบาทครับจังหวะนี้ มีอีกเก้าสิบหกครับผมยังไงครับ มีอีกไหมมีอีกไหมเออมีอีกสี่ร้อยแปดสิบสวยงามครับ จังหวะนี้อือมาเรื่อยๆอีกสองร้อยแปดสิบแปดคูณสิบไปแล้วครับ ทุกคนยังไงครับผมอ๋อมาถึงเปิดได้สวยนะ ทุกคนเปิดได้สวยนะครับ จังหวะนี้เปิดสวยงามครับผมมาที่เก้าร้อยหกสิบบาทนะครับ โอเคครับผมเหลือเจ็ดทีอยู่ที่คูณสิบแล้วทุกคน อ่าร้อยหกสิบร้อยหกสิบอืมอีกเจ็ดร้อยยี่อืมห้าร้อยหกอย่างเอาอะครับผม จังหวะนี้ จังหวะนี้กำไรมาแล้วนะทุกคน จังหวะนี้กำไรมาแล้วนะครับผมโอเคได้มาอีกหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบยังเหลือ เหลือสี่ spin จะเหลือ free spin อีกห้าทีกับคูณสิบหกนะครับผมอ่ายังไงยังไง ยังไงครับผม อือหือมาหน่อยมาหน่อย มีปิดท้ายต้องโอ้โหสามพันแปดสี่สิบช็อตนี้อึ้งไปเลยครับผมโอ้โหกำไรงามๆครับกำไรงามๆช็อตนี้นะช็อตนี้โอ้โหเงินเด้งเป็นของเล่นเลยทีเดียว โอ้โหยังไงครับเนี่ย ยังไงครับ สุดที่เท่าไหร่ สุดที่เท่าไหร่ครับผม อือหือ super mega win นะครับเซียนก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับผมว่ามันได้จริง ๆ นะมาโอเค เหลืออีกสองรอบครับผมมีปิดท้ายหรือเปล่า มีปิดท้ายหรือเปล่าครับผมยังไงครับ รอบสุดท้ายครับผม มีปิดท้ายไหม อ่า มีอยู่อีกร้อยหกสิบครับผม หมดยังหมดยัง อ่า หมดแล้วทุกคนดูเอาแล้วทุกคนดูเอานะครับ ว่าผมได้มาเท่าไหร่นะดูเอามาครับผมโอ้โหหกพันสี่ร้อยสามสิบหกบาทนะครับ ได้มาหกพันสี่ร้อยสามสิบหกบาท ตอนนี้เซียนก็มีอยู่หมื่นสี่แล้วก็กำไรสี่พันก็คุ้มๆแล้วผมบอกให้ว่าคุ้มค่านะ ยอมเสีย สองพัน ซื้อฟีเจอร์แล้วได้กลับมาอีก สี่พัน เนี่ยคุ้มนะครับผมบอกให้ยังไงก็คุ้มนะครับแล้วมาเจอเซียนกันในคลิปหน้าครับผม